สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวแป้งโดที่เรา ทำเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแป้งโดทำเองนี้เราหยิบมาแค่นิดเดียวนะ จริงๆมีเยอะเดี๋ยวเราหยิบออกมาก่อนนะคะแป๊บนึงนะ นะคะ แป๊บนึง ค่ะ โอเค แป๊บนึงนะ ถ่ายมือเดียวนะคะก็ ไม่มี แต่นะคะไม่อีก ยังเอาออกมาจากถุงไม่ได้ โอเคค่ะ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดที่เราทำเองนะคะ นี่ค่ะ ก็ แค่นี้แหละ นี่จิก็ที่ทำได้นะคะ แต่มันก็นิ่มมาก นี่ค่ะ นะคะ ก็นิ่มมาก นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาสอนละกัน คืออันนี้ก็รีวิวว่า เราทำเองเนาะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ